เคยได้ยินมาว่ามันจะมีมะม่วง GI คืออะไรอะน้องฟ้า
คือไม่คือจริงๆ GI อ่ะไม่ได้มีแค่มะม่วงนะ ก็คือหลายอย่างก็เป็น GI ได้มันคือคำว่า
อ่าฮะ
geographic indication
อ่าฮะ
มันคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่บอกว่าสิ่งเนี้ยต้องมาจากที่เนี้ย
อ่า
แล้ว รส
อ
อย่างเช่นแชมเปญรู้จักไหมคะ
ืม
basically นะ มันคือ sparkling wine
อือหือ
แต่มันมาจากเมืองชอมปานเนี่ยมันก็เลยถูกเรียกว่าแชมเปญ
โอ
ถ้าเรียกว่าแช้มเปญจะต้องมาจากเมืองชอมปานอยู่เท่านั้น
ต้องมาจาก โอ้เหมือนเคลมสินค้าเหมือนกันนะว่าแบบอุ๊ยฉันตั้งชื่อตามเมือง
ใช่ ถูก basically so
อู้ อือหือ
ก็คือมะม่วงบางคล้า มันก็
มาจากบางคล้าเท่านั้น
ต้องมาจากบางคล้าเท่านั้น มันเหมือนการันตีมาแล้วอะว่าอร่อยชัวร์
อ่าฮะ สมมติถ้าอยากให้แบบอ่ะ product หนึ่งหรืออะมะม่วงของเราเนี่ยเป็น GI จะมีใครมารับรองอ่ะ
จะเป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาเข้ามาช่วยดูเขาคงต้องชิมก่อนเนาะว่าแบบ
อ๋อเหรอ อ๋อ ฮะ อือหือ
รสจริง
แต่ที่น้องฟ้าบอกว่าถ้าเราอยากได้สินค้า GI ไหนเนี่ยเขาก็จะเป็นของเมืองนั้นใช่ไหมแต่วันนี้เราไม่ต้องขับรถไปถึงบางคล้าให้เหนื่อยแล้วน้องฟ้าเราแค่ไปที่ท็อปส์แค่นี้เราก็ได้กินมะม่วง GI แบบฟินๆแล้วค่ะ
อ้าว great.
สุดยอด